ได้
ជាជាងហើយវាវាមិនខូច
เมื่อเจอปัญหากรณีที่
นี่ ถ้า
น้ำในบ่อไม่ทันปั๊มนะครับ
ถ้าในบ่อบาดาลมีน้ำผมจะบอก
อันนี้คือช่างก็จะมานั่งอธิบาย
ถ้าในบ่อบาดาลมีน้ำเนี่ยเราหย่อนตั้งสี่สิบเมตร
อืม
ถ้าน้ำขังตัวปั๊มเยอะไม่มีทางได้ยินเสียงมอเตอร์ นี่ถ้าเสียงดังโครกเหมือนกับเราดูดเป๊ปซี่จะหมด
เสียงดังใช่ไหมตรงนี้
ครับฟังฟังอาจารย์ฟังเลย เหมือนกับเป๊ปซี่จะหมด
นี่ครับ
อ่านี่น้ำไม่ทันปั๊มไม่ เราไม่ต้องไปถามใครเลยเราฟังเอาเลย เหมือนกับเราดูดโครก มีมั่ง ไม่มีมั่ง มีท่วมมาเนี่ยไม่ไม่ท่วมถึงครึ่งมอเตอร์เลยนะ น่ะเห็นไหมฟังเสียง
คล้ายๆกับตอนที่เราดูดน้ำในแก้วและน้ำจะหมดนะมันก็เลยเป็นแบบนี้
ใช่นั่นแหละครับ แบบนี้ก็เราไม่ต้องไปถามใครเราเอาหูฟังเอา
ลักษณะเช่นนี้คือน้ำไม่ทันปั๊ม
น้ำ น้ำไม่ทันปั๊มน้ำน้อยน้ำหมด
อ่า อืม
น้ำไม่ทันปั๊มนี่เขาเรียกว่าน้ำมีแต่น้ำน้อย
อืม มีแต่น้ำน้อยวิธีการแก้ไขคือ
ครับ แต่ถามว่าแก้ไขให้มีก็คือยากก็
เจาะใหม่
เราเราก็ต้องทำให้มันพอดีกับน้ำมัน
<laughs> อ่า ก็ต้องต้อง
เนี่ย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 โลกเนี่ยนะ
แก้ไขคือการการ โหลดท่อบ่
โหลดท่อตอนใช้โซล่าเซลล์แต่กรณีถ้าเราเปิดเป็นไฟฟ้าเนี่ย ยิ่งหมดเร็ว
มันดูดเร็วขึ้น
เพราะมันน้ำขึ้นมาเล็ก มันจะออกแรงกระพุ่งแต่ถ้าเป็นโซล่าเซลล์หนึ่งเดี๋ยวแดดมันมีไม่มีเนี่ยอาศัยตอนแดดอ่อนๆเราก็จะได้น้ำดี
ได้น้ำดีขึ้นประสิทธิภาพจะทำงานได้ดีขึ้นอ่านี่ครับวันนี้ก็
ครับเพราะว่ามันเล็ก เนี่ยน้ำหมดแล้ว
กำลังมาอธิบายให้พี่เขยแล้วก็พ่อตาของพี่เขยฟังนะครับว่าถ้าในกรณีที่เป็นเช่นนี้เนี่ยตอนนี้คือน้ำหมดละน้ำหมดบ่อละ
เนี่ย หมดแล้วเนี่ย หมด เราลองคิดแล้วด้วยเราหย่อนอะไรจมน้ำไปสี่สิบเมตร ถ้ามอเตอร์มันจมน้ำเราไม่มีทางได้ยินเสียงมันง่ายหรอก
อืม
ครับเนี่ยหมดหมดบ่อเนี่ย
อันนี้คือน้ำหมดบ่อแล้ว
หมดแล้วเนี่ย
น้ำหมดบ่อตอนนี้น้ำไม่ไหลแล้วนะครับตอนนี้
น้ำหมด
คือลองเทสให้เห็นว่าถ้าในกรณีที่เป็นไฟบ้านนะครับ ใช้ไปสักพักเนี่ยน้ำหมดบ่อครับ
หมดเลย
น้ำไม่ไหลแล้ว ไม่ไหลแล้วครับ อ่ามาละมาละ สักพักหนึ่งก็จะมาละนี่ครับ อืมเริ่มมาละ
แต่ถ้าเป็นระบบโซล่าเซลล์เนี่ยถ้าขับเคลื่อนโดยโซล่าเซลล์ไม่หมด ถ้าตัวเราเปิดเป็นโซล่าเซลล์นี่ไม่หมดหรอกมันก็จะได้น้อยเพราะว่าโซล่าเซลล์มันไม่ทำงานดีเท่าไฟฟ้า
ครับ
ไฟฟ้ามันแรงอยู่ตลอดยังไงมันไม่ทันแน่นอน
ครับ กระแสมันคงที่เนาะถ้าเป็นไฟบ้าน
มันคงที่เดี๋ยวถ้าเป็นโซล่าเซลล์เดี๋ยวแดดบดแดดบังอะไรมันก็มีจังหวะให้น้ำได้ซึมลงมา
อืม อ่า
มันก็เลี้ยงปั๊มได้แต่ถ้าเป็นไฟฟ้าเลี้ยงปั๊มไม่ได้
อืมอืม อืมมันจะแรงกว่าเนาะ
ครับผม
ก็เลยจะต้องมาอธิบายครับว่าควรที่จะทำยังไงวิธีการแก้ไขตอนนี้ก็คือโหลดท่อเป็นหนึ่งนิ้ว
เป็นหนึ่งนิ้ว
อืม
แล้วห้ามเปิดเป็นระบบไฟฟ้า
แต่ถ้าเปิดแล้วถ้าเกิดว่าเป็นเปิดระบบไฟฟ้ามันจะ
เปิดได้แป๊บนึงก็
แป๊บหนึ่ง อืม
เปิดได้ไม่นาน
จะให้ จะให้ชัวร์จริงๆคือต้องเจาะลงใหม่เจ็ดสิบเมตรประมาณนั้นแหละ
ต่อมา ต่อมาแล้วก็ใช้สองแรงดึงขึ้น
อืม
เจ็ดร้อยสิบบาทใช้ต่อไหม
เจ็ดร้อยสิบบาทเอาไม่ขึ้น
เอาไม่ขึ้นสุดแรง
อืมมันถ้าขึ้นก็คือได้แค่นี้แหละ
ขึ้นก็ขึ้นได้ไม่เยอะมันลึก
อืม
น้ำลึก
โอ้ถ้าถ้าเราเจาะไปลึกอีกต้องเอา
เป็นสองแรงพอ
เป็นพันห้าร้อยวัตต์นะครับเหมือนที่ผมใช้ที่บ้าน นี่ครับตอนนี้น้ำก็ยังได้ยินเสียงน้ำไหลลงข้างล่างอยู่ปุ๊บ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 
ตาน้ำมันเป็นน้ำซึม แต่มันก็เป็นซึม พอได้ใช้น่ะถ้าเป็นโซล่าเซลล์ก็พอ เปิดได้รถข้าวรถของระวังตรงไอ้ทำนาทำสวนนี่ไม่ต้องไปหวังแล้วไอ้ทำนาไม่ต้องไปหวังก็ อย่างถ้าทำนาสองสามวิ่งนี่ได้กินเนาะ แต่ถ้าจะหวังเอาไปถึงนู่นครับเป็นไปได้ยาก
น้ำมันน้อย
เนี่ยหมด
อืมน้ำมันน้อยครับ
จะหมดแล้วมอเตอร์วิ่ง
อืม
วิ่งแต่มอเตอร์แล้วครับเนี่ย
ถ้ามอเตอร์วิ่งเปล่าอย่างนี้มันเป็นปัญหาไหม
อ้าวถ้าเป็นระบบนี้ถ้าเราเปิดเป็นระบบไฟฟ้าตัวนี้
ครับ
เสียแล้วเนาะ
เสีย
ถ้ามันไม่ถ้าให้
ถ้าเป็นระบบไฟฟ้านี่เสีย
แต่ถ้าเป็นตัวนี้ ไม่เสียถ้าเอากล่องนี้มาใส่ตัวนี้ไม่เสียตัวนี้มันจะตัด
เออ
รุ่นนี้มันไม่ทำมาตัด
รุ่นนี้
ยี่ห้อเดียวกัน
ถ้าในกรณีที่เป็นไฟบ้าน
อันเดียวกัน เออ
ไฟจะไม่ตัด
ไม่ตัดครับถ้าเป็นกล่อง เอ ซี ดี ซี รุ่นเก่าเจ็ดร้อยสิบวัตต์มันจะไม่ตัดกรณีน้ำแห้ง
อืม
เอ ซี ดี ซี นะรุ่นเก่า จะไม่ตัดกรณีน้ำขาด
อืม
แต่ถ้าเป็น ดี ซี แบบกล่องตัวนี้ จะตัดกรณีน้ำขาดเนี่ย
รุ่นนั้นตัดตัดน้ำขาด
อ่ากัดตัดน้ำขาดเจ็ดร้อยสิบวัตต์เหมือนกัน
อันนั้นคือกล่องรุ่นนั้นที่ใช้กับ
ดีซีโซลาโซลาเซลล์เดียวตัดน้ำขาดแต่ถ้าเป็นตัวนี้ไม่ตัด
โซลาร์เซลล์อย่างเดียว อันนั้นตัดน้ำขาด แต่ถ้าเป็นกล่องตัวนี้จะไม่ตัด
ไม่ตัดครับ
ถ้าน้ำหมดก็คือไหม้เลย
น้ำหมดก็คือไหม้ หมดไปนานๆหมุนแต่มอเตอร์ไหม้
อืม อืม
ผมเอาไอ้ที่ตัดได้ดีกว่า
ถ้าตัดได้มันจะใช้ไฟบ้านไม่ได้ไงครับ
มันใช้ไฟบ้านไม่ได้
มันแล้วแต่ว่าเราจะเลือก
อืม
มัน
ไม่ได้ใช้อยู่แล้วไฟบ้าน ไม่ได้ใช้ไฟบ้านที่ไหนเราไฟฟ้าไปแล้ว
หมายถึงกรณีนั้นพ่อจะใช้ ขับเคลื่อนจากไฟฟ้าบ่ได้นะ หมายถึงเนี่ยแล้วเสียบไฟฟ้าแล้วเครื่องมันจะไม่ติด
ไม่มันมี มันมีน้ำหนองไอ้มันมีเราขุดรองตรงนั้นอยู่แล้วถ้าเราจะใช้น้ำนะ
อืม เนี่ยจะหมดอีกแล้ว
อืม โอเคครับวันนี้ก็ มาดูหน้างานนะครับเดี๋ยวคงจะให้เจ้าของเป็นคนตัดสินใจนะว่าจะเอายังไงต่อไปเพราะว่าน้ำในบ่อมันไม่ทันปั๊ม
เดี๋ยวมารับตัวทับดู